คุณกำลังจะได้พบกับซอฟต์แวร์ที่จะทำให้เว็บไซต์ของคุณมียอดคลิกมากขึ้นถึง 1,600% และเพิ่มยอดขายให้กับสินค้า Affiliate หลายเท่าด้วยวิดีโอที่คุณไม่ต้องสร้างเองโดยลงแรงไม่เกิน 5 นาทีครับผม ถ้าเกิดคุณกำลังพบปัญหาจากการสร้างรายได้ออนไลน์ดังต่อไปนี้ ค่าเนื้อหาเว็บแพงจ้างถูกก็ไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับ หรือว่าคนเข้าเว็บมาแล้วไม่อ่านเนื้อหาทำให้ขายของไม่ได้ คนอ่านเนื้อหาแล้วไม่คลิกไปซื้อสินค้า อยากทำวิดีโอขายของดีๆ แต่ก็ไม่มีทุน คนเข้าเว็บไซต์ไม่มากพอ เพราะเว็บไม่ค่อยมีเนื้อหานะครับ ขอแสดงความยินดีนะครับ ปัญหาเหล่านี้กำลังจะหมดไป สวัสดีครับ ผม Keng Perapol เชื่อว่าคุณก็น่าจะรู้จักผมอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากการที่คุณเห็นวิดีโอนี้ก็น่าจะมาจากการอ่านอีเมลที่ผมส่งให้นะครับ แต่ยังไงก็ตามผมขอแนะนำตัวสั้นๆนะครับ ผมชื่อ Keng Perapol นะครับจบวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหลังเรียนจบ ผมก็ได้ผันตัวเองมาเป็นนักการตลาดออนไลน์แบบเต็มตัวนะครับแล้วผมก็เป็นทั้งโค้ชสอนหาเงินออนไลน์ ที่ปรึกษาทางการตลาดให้กับบริษัทที่ต้องการขายสินค้าออนไลน์หรือทำการตลาดออนไลน์นะครับ แล้วก็สร้างรายได้ออนไลน์ด้วยตนเองด้วยนะครับผมมีประสบการณ์ในการหาเงินออนไลน์หลายรูปแบบครับ ซึ่งรูปแบบหนึ่งที่เป็นที่นิยมที่สุดและผมได้เรียนรู้ก็คือ การสร้างรายได้จากการทำเว็บไซต์ขายของสินค้าต่างประเทศนะครับ หรือการทำ Affiliate นั่นเองนะครับ การสร้างรายได้วิธีนี้เนี่ยจัดว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดวิธีหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ก็มีหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จจากวิธีนี้นะครับ แต่ก็มีอีกหลายๆคนเช่นกันที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเจออุปสรรคต่างๆนะครับ ก็อุปสรรคที่เจอนะครับ ก็อย่างเช่น เขียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะเป็นนะครับ โดยทั่วไปผมก็จะสอนให้ไปจ้างเขียนจากเว็บต่างประเทศนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยจะจ้างดีๆ ก็ไม่ค่อยมีเงินจ้างเท่าไหร่นะครับ ก็บางคนก็ขายสินค้าไม่ได้นะครับ บางคนเพราะว่าจ้างคนเขียนบทความมาแล้วเนี่ยแต่เขาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เขาก็เลยไม่รู้ว่าไอ้บทความที่จ้างมาเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าเนื้อหาของเว็บไซต์เนี่ยมันไม่มีคุณภาพเท่าที่ควรนะครับ คนเลยไม่ซื้อสินค้านะครับ บางคนก็เอาวิดีโอจากที่อื่นๆนะครับ มาใส่เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับหน้าเว็บนะครับ แต่กลายเป็นว่าพอคนดูวิดีโอจบแล้วก็ปิดหน้าเว็บไปซะอย่างนั้นนะครับ ที่จะคลิกไปซื้อของตามที่เราต้องการนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่คลิก affiliate link ของเรานะครับ เช่นแบบว่าคลิก here to buy จุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับ ดูเป็นโฆษณามากเกินไปและอื่นๆอีกมากมายนะครับ เลยทำให้เขาไม่สำเร็จนะครับ แต่ว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยผมจะสอนวิธีแก้ในวิดีโอนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณดูต่อให้จบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเขียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะครับ แน่นอนว่าคุณควรที่จะจ้างคนมาเขียนบทความให้ครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณจ้างให้เขียนสั้นๆ คนเข้ามาเว็บไซต์ของคุณอาจจะเข้ามาอ่าน และพออ่านจบเนี่ยเขาก็คลิกออกจากเว็บไปนะครับ ซึ่งจะทำให้เว็บไซต์ของคุณเนี่ยมีอัตราการตีกลับนะครับ หรือ bounce rate ที่สูงนะครับ ซึ่งจะทำให้ถูกมองว่าเป็นเว็บที่ไม่มีคุณภาพในสายตา Google นะครับ หรือว่าในบางครั้งถ้าเกิดสมมติว่าคุณจ้างบทความที่อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ คนเข้ามาก็อาจจะปิดไปโดยเร็วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วจะแก้ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็แก้ได้ง่ายๆครับ เพียงแค่เราเอาวิดีโอคุณภาพจาก YouTube นะครับ มาแปะไว้บนเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะทำให้คนที่คลิกเข้ามาอยู่บนเว็บเรานานขึ้นนะครับ เพราะแทนที่เขาจะอ่านเนื้อหาที่เราไม่รู้ว่ามีคุณภาพหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเราอ่านไม่ออก หรือว่าในบางครั้งถึงเราอ่านออกเราก็อาจจะไม่แน่ใจว่าคนจะชอบหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาวิดีโอที่มีคุณภาพมีวิวเยอะๆ มีไลค์เยอะๆเนี่ยมาแปะเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่า วิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับ การ แปะ YouTube บนหน้าเว็บของเราเนี่ยจัดว่าเป็นเนื้อหาคุณภาพนะครับ แล้วก็จัดว่าเป็นเนื้อหาที่ มีความเป็น unique นะครับ เป็นต้นฉบับนะครับ เราสามารถทำอันดับได้โดยการแค่เอาวิดีโอเนี่ยมาแปะไว้บนหน้าเว็บของเรา แล้วก็ ทำ ตกแต่งตามหลักการ SEO นิดหน่อยนะครับ ก็สามารถทำอันดับได้แล้วนะครับ ก็ ผมก็จะ แสดงตัวอย่างให้คุณดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ google.com นะครับ แล้วผมก็จะ search keyword นะครับ watch bleach ออนไลน์ฟรีนะครับปึ๊บ ก็จะเห็นว่ามีเว็บเต็มเลยนะครับ และอันดับหนึ่งอันหนึ่งนะครับ ที่เห็นได้ชัดนะครับ อยู่ในหน้าแรกนะครับ เราคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทั้งเว็บเนี่ยทั้งหน้าเว็บเนี่ยมีแค่ เนื้อหาเดียวนะครับ คือ วิดีโอนะครับ แล้วก็คลิก here for more info นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทั้งหน้าเว็บเนี่ยไม่มีอะไรเลย แต่มันก็ยังติดอันดับได้นะครับ หน้าหนึ่งของ Google นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าการที่เราเอาเนื้อหาเอาวิดีโอจาก YouTube เนี่ยมาแปะไว้บนหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยจัดว่าหน้าเว็บไซต์ของเราก็เป็นเว็บไซต์คุณภาพเว็บหนึ่งนะครับ โอเคครับ แต่ว่าปัญหาที่เราเจอจากวิธีนี้นะครับ ก็คือคนดูวิดีโอจบแล้วก็จะปิดหน้าเว็บไปนะครับ โดยที่ไม่คลิกไปซื้อของมากเท่าที่ควรนะครับ หรือในบางครั้งเนี่ยการที่เราใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอเฉยๆอาจจะทำให้ลิงก์นั้นเนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือเหมือนลิงก์ที่อยู่ในวิดีโอนะครับ จะดีไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาวิดีโอคุณภาพมาใช้เป็นเนื้อหา แล้วก็ทำให้คนคลิกไปซื้อของตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีทางออกให้คุณแล้วนะครับ ผมขอแนะนำ Video Conversion X นะครับ WordPress Plugin เป็นซอฟต์แวร์ที่จะทำให้เว็บไซต์ WordPress ของคุณนะครับ กลายเป็นขุมเงินขุมทองได้ง่ายๆนะครับทำยังไงนะครับ เรามาดูคุณสมบัติของซอฟต์แวร์ตัวนี้กันก่อนนะครับ คุณสมบัติของซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็คือข้อ 1 ทำให้คุณสามารถนำวิดีโอจาก YouTube นะครับวิดีโอไหนก็ได้มาแสดงบนเว็บไซต์ของคุณนะครับ โดยที่คุณสามารถแสดงกล่องข้อความตรงไหนก็ได้ที่คุณต้องการ โดยที่ไม่จำเป็นต้องยุ่งกับโค้ดเลยสักนิดเดียวนะครับ คุณสามารถใส่ affiliate link ไว้ในกล่องข้อความและหรือข้อความอะไรก็ได้ที่คุณต้องการเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับ แล้วก็ ใช้วิดีโอของคนอื่น เป็นเนื้อหาเว็บไซต์ของคุณปลอดภัยไม่ผิดกฎอะไรแน่นอน 100% นะครับ คุณอาจจะสงสัยว่าด้วยซอฟต์แวร์นี้เนี่ยคุณจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ประโยชน์ของปลั๊กอินนี้นะครับ คุณจะสามารถเอาวิดีโอเจ๋งๆนะครับของคนอื่นมาแปะไว้บนหน้าเว็บของคุณ แล้วใส่กล่องข้อความเพื่อขายสินค้า Affiliate นะครับ หรือสินค้าของคุณเองก็ยังได้นะครับ ใช้ สร้างเนื้อหาจำนวนมากนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องลงแรงมากเหมือนใช้บทความเป็นพันคำนะครับการจ้างบทความที่มีความยาวเป็นพันคำเนี่ยในบางครั้งก็อาจจะบทความละ 400-500 บาทเลยก็ได้นะครับถือว่าค่อนข้างแพงพอสมควรนะครับก็ ถัดมาคือเพิ่มความน่าเชื่อถือให้เว็บไซต์ของคุณด้วยวิดีโอคุณภาพของคนอื่นนะครับการที่คุณใส่ กล่องข้อความที่ เป็นของคุณเองเนี่ยคนที่เข้ามาดูวิดีโอก็จะรู้สึกว่า คนที่สร้างวิดีโอเนี่ยต้องการขายสินค้าตัวนี้นะครับต้องการโปรโมทสินค้าตัวนี้ก็จะดูน่าเชื่อถือมากกว่าที่คุณเป็นใครก็ไม่รู้เอาวิดีโอมานะครับแล้ว ก็ให้คนคลิกที่ใต้วิดีโอนะครับ ก็ถัดมาคือคุณสามารถทำอันดับหน้าเว็บจำนวนมากด้วยวิดีโอนะครับที่เป็น Unique Content นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับที่คุณสามารถนำเอาปลั๊กอินตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ จะเห็นได้ว่า Video Conversion X เนี่ยใช้หลักการง่ายๆนะครับเพิ่มโอกาสทำเงินให้คุณหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นคุณจะรออะไรอยู่ครับคุณสามารถเป็นเจ้าของซอฟต์แวร์นี้ในราคาพิเศษนะครับ สำหรับ ลูกศิษย์ชาวไทยเท่านั้นนะครับ ราคาเพียงแค่549 บาทเท่านั้นครับจากปกติ67เหรียญหรือประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับคนที่ซื้อ30คนแรกนะครับผมมีโบนัสพิเศษให้ดังต่อไปนี้นะครับอย่างแรกนะครับคือ Video Conversion X Success Guide นะครับเป็นวิดีโอแนะนำวิธีการใช้ Video Conversion X ให้เต็มประสิทธิภาพนะครับเพื่อให้คุณสามารถนำซอฟต์แวร์นี้ไปใช้สร้างรายได้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับมูลค่า590 บาทนะครับถัดมาคือ Basic SEO Video นะครับถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้เรื่อง SEO ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะผมได้แถมวิดีโอให้คุณดูเพื่อให้เข้าใจ SEO มากยิ่งขึ้นนะครับและสามารถนำคนเข้าเว็บจาก SEO ได้มากขึ้นนะครับมูลค่า990 บาทนะครับ ถัดมาคือ Professional License นะครับคุณสามารถนำซอฟต์แวร์นี้เนี่ยไปลงให้เว็บไซต์ลูกค้าของคุณได้หรือคุณสามารถขายเว็บไซต์ของคุณที่มีการติดตั้งซอฟต์แวร์นี้ได้นะครับโดยทั่วไปเนี่ย ต้องเพิ่ม ราคาอีกประมาณ690 บาทนะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับฟรีนะครับสำหรับ30ท่านแรกที่ซื้อปลั๊กอินนี้นะครับผม ก็หวังว่าโบนัสเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยจะเปิดขายในราคาพิเศษถึงเที่ยงคืนวันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2557 เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นจะทำการปิดการขายนะครับเพื่อเตรียมตัวการสำหรับการขายตลาดต่างประเทศครับผม ก็คลิก Get Instant Access ข้างล่างนะครับเพื่อสั่งซื้อ Video Conversion X ผ่าน PayPal นะครับปลอดภัย 100% นะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าราคาของซอฟต์แวร์อันนี้นะครับเพียงแค่549 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่า คุณสามารถขายสินค้า Affiliate ได้เพียงชิ้นเดียวเนี่ย คุณก็จะได้ทุนคืนแล้วนะครับ ก็ หวังว่าคุณจะตัดสินใจดีๆนะครับแล้วพบกันครับผมสวัสดีครับ